เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วีรศักดิ์ ฮาดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมทำความสะอาดคูคลองและพื้นที่สาธารณะบริเวณหมู่ที่ 3 ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามภาคีเครือข่ายภาคประชาชน พร้อมด้วยนักเรียน นิสิต นักศึกษา และเยาวชนจากสภาเด็ก และเยาวชนตำบลคลองสามเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนกว่า 100 คน ในโอกาสนี้วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมสนับสนุนอาหารปรุงสุกใหม่ ขนมและน้ำดื่ม เติมเต็มพลังกายเป็นกำลังใจให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีนายองค์อาจธรรมนิธานนะครับโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเป็นผู้แทนส่งมอบและร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ในช่วงนี้ครับบุญ News มีบทสัมภาษณ์ของทีมงานที่ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมด้วยบทสัมภาษณ์ของคุณองค์อาจธรรมนิธานนะครับโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
ต้องขอบคุณทางมูลนิธิธรรมกายที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มทุกครั้งที่เรามาออกกิจกรรมอย่างนี้ ซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนะครับให้ กับจิตอาสาทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นโดยนโยบายของท่านนายก ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วิรศักดิ์ ห้าดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามมีดำริว่าอยากจะมีจิตอาสากันเยอะๆมาช่วยกันพัฒนาคลองสามซึ่งผมก็ รับนโยบายมาแล้วก็มารวมกลุ่มจิตอาสากันโดย ภาคประชาชนนะครับ วันนี้มากันค่อนข้างหนาตานะครับ กิจกรรมนี้เราจะมีเป็นประจำทุกเดือน เราเข้าแผนงานไว้เลยครับว่าเดือนนี้เราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนที่ไหนนะครับ โดยที่มีภาคประชาชนแล้วก็ พยายามจะดึงองค์กรต่างๆมาร่วมด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังมีน้องๆนักเรียนนะครับ มาร่วมปลูกฝังจิตสำนึกภาคประชาชนให้ รักนะครับ รักคลองสามนะครับ ช่วยกันดูแลทำความสะอาดนะครับ เพื่อ จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้เราชาวคลองสามตลอดไปนะครับ
พวกเราค่ะมาด้วยใจค่ะ เพราะในการมาครั้งนี้นะคะ เท่ากับว่าเรามาสร้างสรรค์นะคะ ความสามัคคีของแต่ละหมู่ ซึ่งในงานของเราแต่ละครั้งที่รับมอบหมายมานะคะ ดิฉันในฐานะแกนนำก็จะส่งงานนี้ให้ต่อผู้นำกลุ่มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะมาที่ไหนพวกเราก็มาด้วยใจทุกครั้งนะคะ เพราะว่า นโยบายอย่างนี้ค่ะ สร้างจิตสำนึกนะคะ ให้กับภาคประชาชน มาช่วยกันอาจจะไม่มากไม่มายนะคะ แต่ในฐานะประชาชนเราเต็มใจทำหาให้บ้านของเราเนี่ยสะอาดนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกหลานเรานะคะ ต้องขอบคุณนะคะ นโยบายดีๆ จากอบต.คลองสามค่ะ
ในวันนี้ผมก็ได้มาทำหน้าที่ในนามของวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะครับได้นำเอาอาหารปรุงสุกใหม่น้ำหวานขนมมาส่งมอบให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามกับทีมงานที่ได้ร่วมกันนะครับกับพี่น้องประชาชนเป็นอาสาสมัครร่วมทำความสะอาดพื้นที่บริเวณริมคลองสามรวมถึงพื้นที่โดยรอบนะครับ มาอย่างนี้แล้วชื่นใจยังเลยนะครับนอกจากทุกท่านนั้นจะมีหัวใจที่พองโตก็คือมีจิตอันเป็นกุศลในการร่วมดูแลชุมชนแล้วสัมผัสได้เลยว่าทุกท่านนั้นมีพลังใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับเป็นพลังใจที่ ไม่ได้มีเฉพาะส่วนตัวถ้าอย่างนั้นคงอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับแต่มีเพื่อส่วนรวมก็คือออกมาแล้วก็เป็นกระแสที่ดีงามเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับบรรยากาศที่เกิดขึ้นดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่มาร่วมกันทั้งในส่วนของอบต.คลองสามในส่วนของภาคประชาชนหรือแม้กระทั่งน้องๆนักเรียนนักศึกษามาร่วมแรงร่วมใจกัน ทำความสะอาดพื้นที่สิ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่ง ที่บางท่านอาจจะมองว่าเล็กน้อยแต่ในมุมมองผมเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าเด็ดดอกไม้แต่สะเทือนถึงดวงดาวเลยเพราะว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจที่มีต่อส่วนรวมแล้วก็มีพลังที่จะส่งต่อไปถึงคนที่ผ่านไปผ่านมาและเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่น้องชาวคลองสามของเรารวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงนั้นจะได้มาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ในครั้งต่อๆไปวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์ก็พร้อมที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับทั้งการให้การสนับสนุนเติมพลังกายพลังใจแล้วก็คงจะได้มาร่วมกิจกรรมเพื่อทำให้คลองสามบ้านเรามีความสะอาดมีความเป็นระเบียบเป็นถิ่นฐานที่จะปักหลักพระพุทธศาสนาให้มั่นคงผู้คนมีแต่สันติสุขต่อไปครับ